ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ก็ใน part นี้จะเป็นการทำนายดวงนะคะ เกี่ยวกับ ความรักนะคะ ประจำเดือนมีนาคมปี 2019 นะคะสำหรับชาวราศีมีนหรือว่า ลัคนามีนนะคะ ก็มาเป็นราศีรองสุดท้ายเนาะไม่เป็นไรนะคะ ไม่น้อยใจนะคะ ไม่โกรธกัน นะตามลำดับในส่วนของยอดวิว ยอดคนติดตามนะคะ เราจะเบสแบบนั้นเนาะ ก็มาดูกันจ้ะชาวราศีมีนจะเป็นยังไง ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ The Hierophant ไพ่พระเนาะ8ถ้วยค่ะ10ดาบ แองแมงเลย2ไม้เท้า Strength อัศวินถือดาบ4ดาบนะคะ5ไม้เท้า4ไม้เท้า Queen ถือถ้วยนะ Queen of Cups โอเคจากชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ภาพรวม energy หลักๆของคุณที่อยู่ตรงกลางของโชคชะตาดวงชะตาในเรื่องของความรักเนี่ยบอกว่าไพ่พระ มันเป็นอะไรที่สื่อว่าตัวของชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ คุณดำเนินชีวิตมาถึงจุดตรงกลางของความรู้สึก คุณอาจจะเห็นมุมมองอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่มันไม่เคย สมหวังความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเจ็บปวด หรือเข้ามาแล้วทำให้คุณวุ่นวายใจมีผลกระทบกับชีวิตของคุณมากๆเนาะกระวนกระวายอยู่ยากนะคะทุกๆวันนี้ชาวราศีมีนกับความสัมพันธ์ เหมือนคุณเหมือนคนที่ฝืนเหมือนคนที่ดื้ออยากจะเอาชนะ เนาะคิดว่าความดีจะทำลายสิ่งไม่ดีทุกๆอย่างได้ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะเอามองว่าตัวของคุณเหมือนช่วงที่คุณกำลังฮีลตัวเองอยู่กำลังรักษาตัวเองกำลังเยียวยาตัวเองด้วยการฟังธรรมะการหันหน้าเข้าสู่ศาสนาหรือว่าการวิงวอนขอพรจากพระเจ้า ในลักษณะนี้คือเหมือนคนที่ก้มหัวแล้วฟังรับฟังคำสั่งอะไรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคุณกำลังสื่อถึงจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะสถานภาพความรักความสัมพันธ์อ้อมองว่าเหมือนคุณกำลังสัมผัสได้ว่ามันไม่ใช่อย่างที่คุณคิด เหมือนคุณกำลังฝืนอยู่ฝ่ายเดียวถึงเวลานะคะที่ชาวราศีมีนลัคนามีนจะถอยหันหลังให้กับความสัมพันธ์หันหลังให้มาทั้งที่คุณยังรักยังรู้สึกดีกับเขาอยากจะเป็นคู่ชีวิตอยากจะเคียงข้างเขาในวันที่เขานะคะแย่ที่สุดแต่ถามว่าเหตุการณ์แบบนี้มันง่ายอย่างที่คุณคิดไหมถ้ามันง่ายแบบนั้นมันก็ไม่ใช่บอกว่าละครชีวิตใช่ไหมคะราศีมีนนี่ความที่เป็น8ถ้วยคุณหันหลังให้กับ ความรู้สึกดีๆที่ยังตั้งอยู่ เอามาว่าเป็นสิ่งที่คุณสร้างเอาไว้อะแล้วคุณหันหลังให้เขาให้กับเขาคุณจะไปก็ต่อเมื่อวันที่คุณรู้สึกว่าเขาโอเคแล้ว ชีวิตของคนคนนั้นปลอดภัยมันเป็นความรักที่หวังดีมากๆนะอ้อสัมผัสได้ในไพ่ก็คือ energy บอกว่า คุณมองถึงอนาคตอะมองไประยะยาวมีการวางแผน คุณคิดถึงเรื่องราวการพูดคุยกันให้ผู้ใหญ่มาพูดคุยสู่ขออยากแต่งงานอยากสร้างความสัมพันธ์กับคนคนนี้ อยากคือเขาเป็นเหมือนทุกๆอย่างนะคะหรือว่ามองอีกแง่นึงคือ เป็นรถด่วนอะขบวนสุดท้ายของชีวิตของคุณแล้วถ้าคุณพลาดคนนี้ไปคุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะเจอความรักที่ดีหรือว่าคนที่ใช่แบบนี้อีกเมื่อไหร่เพราะในลักษณะนี้แบบนี้คือเป็นไพ่พักคือคนที่มีอายุ นะหรือคุณอาจจะโสดมานานมากตลอดทั้งชีวิตแล้วมาเจอคนคนนี้คนเดียว หรือว่าคนคนนี้จะเข้ามาให้บทเรียนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทำให้คุณเรียนรู้ว่าความรักจริงๆมัน มีสองด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความผิดหวัง ในเรื่องของการสมหวังการอยู่เป็นคู่ชีวิตร่วมกัน ทุกอย่างมันไม่ได้ง่ายเนาะใช่ไหมอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นว่ามันถ้ามันง่ายก็คงไม่ใช่ละครชีวิตนะคะทีนี้สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของราศีมีนลัคนามีนนะคะ คุณ คงยื้อต่อไม่ไหวหรอก ปัญหาสิ่งที่คุณเจออยู่ ซ้ำซากนะคะมันจะถามว่าจำเจไหมมันก็ไม่จำเจแต่มันซ้ำซากแล้วแบบ คนที่จะต้องยอมหรือว่าคนที่จะต้องถอยหลังให้กับการความขัดแย้งความคิดไม่ตรงกันเนี่ยน่าจะเป็นชาวราศีมีนมากกว่า เนาะเป็นช่วงที่ สิ่งที่มันเป็นปมเป็นปัญหานั่นคือการไม่ยอมรับการไม่ฟังความคิดของกันและกันคุณเหนื่อยใจที่จะพูดกับเขาอะประมาณว่าเอาที่สบายใจเลย จะคิดว่าตัวเองชนะก็ได้แต่ชาวราศีมีนยอมอะ ขอพักไม่อยากจะพูดแต่ถามว่าจะให้เดินออกมาจากความสัมพันธ์ไหมก็ไม่อยากเดินในเมื่อคุณยังยื้อไว้อยู่คุณเดินออกมาไม่ได้นะ สีดาแปลว่าเดินไม่ได้ขอแค่พักใจก่อนแต่ปัญหามันเป็นปมที่ จุกจิกอะเวิร์นนะคะชีวิตของคุณมันลุงลังปั่นป่วนมากความรักความสัมพันธ์เนี่ยเห็นไหมคนนี้มีคน5คนถือไม้เท้า แบบอยากจะยึดความคิดของตัวเองเป็นใหญ่คล้ายกับความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคู่รักเนี่ย เป็นไม่ได้เป็นศัตรูกันนะแต่อยากเอาชนะเรื่องเล็กน้อยมากจะเอาชนะให้ได้เอาเป็นเอาตายแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบนี้คือเกิดขึ้นมานานมากๆนะมันไม่มีใครยอมใครไงเป็นปมเรายากจะแก้ไขแต่ก็ยากที่จะเลิกกัน เนาะมันเหมือน ความสัมพันธ์ที่ ถูกสาปหรือเปล่าก็ไม่ได้โดนสาปนะ ไม่ถูกสาปแต่ว่า เหมือนคนยังไม่หมดกรรมอ่ะจะให้เรียกแบบนี้แล้วกันเนาะคุณอยากจบนะเขาอ้อมองว่าคุณจริงๆคุณก็อยากจบกับความสัมพันธ์เพราะคุณเหนื่อยมามากนะคะคุณเหนื่อยที่สุดเพราะคนที่อดทนมากๆคือตัวคุณ เนาะคุณอดทนเพราะคุณคิดว่า ความอดทนของคุณจะพาเข้าไปสู่เส้นชัย จะมีเป้าหมายเดียวกันนั่นคือการสร้างครอบครัวการมีงานเฉลิมฉลอง กับการประสบความสำเร็จในชีวิตคู่ ความรักของคุณนะคะออกมาว่าคุณให้ความรู้สึกที่ดีกับเขามากๆถามว่าเข้มแข็งไหมมันเป็นความอดทนแต่ถ้าคุณอยู่ด้วยความเข้าใจอ่ะความสัมพันธ์ของคุณมันจะไปได้ไกลกว่านี้แต่สิ่งที่คุณอยู่เพราะความอดทนแล้ววันหนึ่งความอดทนของคุณมันจุดถึงจุดสิ้นสุดแล้วมันหมดแล้วอ่ะดำเนินการมาถึงขั้นนี้คุณก็เลยเลือกที่จะถอยออกมาดีกว่าขอมาตั้งหลักแล้วเลือกความชัดเจนให้กับตัวเองเนาะ อ่ะมาดูกันต่อนะคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวอ้อ เอาตรงนี้ให้เนาะ ขยายตรงนี้ให้ขอหนึ่งใบให้กับ อัศวินถือดาบคืออะไรอะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตช่วยขยายความต่อหน่อยนะ The Empress คุณเป็นผู้ให้อ่ะคุณต้องการความชัดเจน ต้องการ อาจจะเป็นในเรื่องของ ถอยออกมาเพื่อเรียกร้องความสนใจก็ได้นะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่เนี่ย The Empress หมายถึงการให้ที่ไม่มีจุดสิ้นสุดเพราะมี Infinity มาด้วยมันควบคู่กับ The Strength ที่คุณคิดว่าความเข้าใจความใจดีของคุณ จะเอาเขาอยู่จะมัดใจเขาอยู่ คุณอยากแต่งงานกับคนนี้มากๆนะคะอยากแต่งงานอยากใช้ชีวิตร่วมกับเขาหรือว่าคุณอาจจะมีการพูดคุยสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าขอพรว่าอยากให้เป็นคนคนนี้หรืออาจจะเป็นการพูดคุยเปิดตัวกับผู้ใหญ่แล้ว แล้วก็ความสัมพันธ์อีกอย่างหนึ่งที่มันเป็นปัญหาที่มันรุงรังอยู่ก็คือความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่แค่ชาวราศีมีนกับคู่รักของชาวราศีมีนแต่น่าจะมีตัวละครตัวอื่นเข้ามาเพราะลักษณะเป็นห้าไม้เท้าเนี่ยมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นความสัมพันธ์ที่ตัดเหมือนกันไม่ขาดหรือว่าอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้กับความสัมพันธ์ครั้งเก่าที่มันค้างคามัน pending เอาไว้ตัดกันไม่ได้แล้วคุณอยากให้จบอะจบเพื่อที่จะมาเริ่มกับใครสักคนหนึ่งแบบชัดเจนแบบอย่างเป็นทางการ ถามว่าจะจบไหมถ้าคุณต้องการแบบนั้นจบได้แน่นอนเพราะเป็น10ดาบจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ จบจากความรู้สึกที่คุณต้องเหนื่อยที่คุณต้องอดทนอยู่ฝ่ายเดียวแล้วมาสู่ความสัมพันธ์ที่เป็นคล้ายๆว่า มองเห็นอนาคตมากขึ้นมองเห็นทิศทางมากยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวจะให้อีก3ใบในส่วนของ ราชินีถือถ้วยนะเก็บงำความรู้สึกอะไรเอาไว้คะ เสียใจ นะห้าถ้วยเนี่ยช่วงเก็บตัวเก็บความรู้สึก เป้าหมายเดียวกันคือการมีครอบครัวการ สร้างความรู้สึกใหม่ๆให้มันสมบูรณ์แบบแต่คุณจะต้องจบกับใครสักคนหนึ่งแล้ววิธีการที่คุณจะเลือกจบได้นั่นคือเป็นไงคะคุณเลือกที่จะเดินถอยออกมาเนาะสักหนึ่งก้าวอยู่ในพื้นที่ของตัวเองตัวใครตัวมันแล้วมีเหมือนหรือว่าคุณเดินออกมาโดยที่คุณไม่ขออะไรเลยคุณมีแค่ตะเกียงใบเดียว ตะเกียงใบนี้อาจจะเป็นแสงสว่างการส่องทางให้คุณนะคะเข้าไปพบเจอสิ่งที่ใช่แต่คุณไม่เคยเงยหน้าขึ้นมามองเลยนะคุณก้มหน้าก้มตาแล้วคุณจะมองเห็นทางเดินของชีวิตได้ยังไงว่าคุณมีชีวิตใหม่อยู่คุณมีแค่ไม้เท้าอ่ะคุณอาจจะต้องการความมั่นคงต้องการความรักที่ไม่ต้องหวือหวาแต่อยู่ด้วยกันไปจนถึงวันแก่เฒ่าก็ได้นะคะลักษณะนี้เพราะเป็นคนแก่ แล้วก็ ความสัมพันธ์เนี่ยอย่างที่บอกว่าคุณอยากจบอ่ะอยากจบกับใครสักคนหนึ่งอ่ะ ที่มันไม่ได้แบบว่า ส่งผลดีกับใจคุณเลยเหมือนเป็นยาพิษเนาะ ก็ถ้วยมันล้มแล้วไม่ต้องไปเสียดายนะคะเงยหน้าขึ้นมาบางสิ่งบางอย่างมีสิ่งดีๆรอคุณอยู่นะคะคุณอาจจะไปเสียใจก็ได้นะคะหรือว่า แบบไปมองแต่สิ่งเก่าๆอ่ะการไม่เปิดใจไม่เปิด โลกอะไรทั้งนั้นน่ะมันทำให้การใช้ชีวิตของคุณยากมากยิ่งขึ้นถือว่าคุณต้องแบบ พยายามทำตัวเองให้ดูเข้มแข็ง เนาะแต่ไพ่ในลักษณะที่เปิดขึ้นมานะคะมองว่ามันมีไพ่พาร์ทเนาะมีไพ่พาร์ทมี The Hermit ขึ้นมา The Hierophant กับ The Hermit สิ่งที่จะสื่อได้คือ คุณควรจะเดินทางสายกลางไม่ขวาสุดไม่ซ้ายสุดอยู่ตรงกลางแล้วก็ทำอะไรคือให้คุณเผื่อใจกับความสัมพันธ์ไว้บ้าง นี่คือสิ่งที่ดีที่สุด การมีความรักความสัมพันธ์เนี่ยหรือว่ามีใครสักคนหนึ่งที่เดินเข้ามาในชีวิตของคุณมันทำให้คุณเปลี่ยนนะอ้อมองว่าคุณเปลี่ยนมากๆเหมือนคุณ เรียนรู้ในการเป็นผู้ให้เรียนรู้ในการเป็นคนที่ยอมจะถอยออกมาบ้างไม่ใช่เป็นการถือทิฐิอย่างเดียวนะคะหรือว่าเรียนรู้ที่จะยอมรับความคิดเห็นของกันและกันเนาะ ความรักความสัมพันธ์ของเรานะคะจะมีคลิปการคลิปตัดไปเนาะทีนี้บอกว่าชาวราศีมีนเนี่ยคุณได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะมากเลยเรียนรู้ในส่วนของการเป็นผู้ให้เรียนรู้ในเรื่องของการยอมรับข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆในข้อเสียของกันและกันมากยิ่งขึ้นนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ว่า เข้ามาทำให้คุณเจ็บช้ำอย่างเดียว น่าจะเป็นอะไรที่ทำให้คุณมีโอกาสได้แก้ไขตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะช่วงนี้เป็นการทบทวนเนาะเนี่ย อะไรที่ไม่ดีตัดทิ้งออกไปเลย หรือนิสัยแย่ๆพฤติกรรมที่ทำให้คู่รักรู้สึกว่าไม่โอเคหรือว่าคู่รักของคุณเหมือนกันทำอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกไม่โอเคคุณต้องหันหน้าเข้ามาคุยกันยอมรับและเปิดใจเนาะ ลักษณะความสัมพันธ์ของราศีมีนนะคะ ก็อ้อมมองว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง จะดีแหละ แต่ต้องหาจุดยืนให้ตัวเองให้ได้ก่อนนะคะทบทวนตัวเองเยอะๆแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดนะคะเพราะเชื่อว่าปลายทางของคุณทั้งสองคนก็คือในเรื่องของความสัมพันธ์ที่การมีครอบครัวร่วมกัน การได้สร้างครอบครัวนะคะแต่ต้องอดทนมากๆนะคะเป็นความรักแบบผู้ใหญ่ความสัมพันธ์ที่มีมุมมองแบบผู้ใหญ่ไปแล้วเนาะทีนี้ถ้ามาเป็นแบบคนโสดนะคะราศีมีนจะเป็นยังไงบ้างสถานการณ์ของคนโสดเนี่ย คนโสดตอนนี้หันหน้าเข้าสู่ทางธรรมนะคะลักษณะการปฏิบัติธรรมการเยียวยาตัวเองคุณอาจจะผิดหวังกับอะไรมาหลายเรื่อง แล้วกำลัง control ควบคุมสถานการณ์ด้วยการใช้สติปัญญาใช้สมองใช้ความคิดของคุณนี่แหละ นะเป็นช่วงที่คุณไม่ได้ใช้หัวใจอะไรทั้งนั้นเลย เนาะในการตัดสินคุณพยายามใช้มองเหตุผลมองถึงความเป็นจริงให้มากที่สุด นะคะทีนี้สำหรับคนโสดราศีมีนลัคนามีนเป็นยังไงบ้าง เนาะบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ดีก็ต้องตัดก็ต้องจบนะคะอะไรที่มันยืดเยื้อมาตั้งนานคุณอยากให้จบแล้วถามว่าจะจบไหมความสัมพันธ์กับคนรักเก่า ไม่จบกันสักทีนึงวุ่นวายมากรุงรังเข้ามาปั่นป่วนกับชีวิตของคุณนะเวลาที่คุณจะถอยหลังหันหลังให้กับเขาเขาก็มีอะไรสักอย่างหนึ่งมีพลังงานอะไรบางอย่างสามารถทำยื้อให้คุณนะคะ กลับมาหาเขาเหมือนเดิมกลับมาห่วงใยกันเหมือนเดิมมันเป็นความรู้สึกที่ตัดกันไม่ได้ตัดกันไม่ขาดนะพอจะไปก็ยื้อกลับมานะคะทำให้คุณมีห่วง เป็น มีความห่วงใยต่อเขา ทีนี้เป็นช่วงที่คุณนะคะต้องถอยหลังออกมา ถอยออกมาเลยจ้ะนะราศีมีนลัคนามีนนะคะ แปดถ้วยกับ The Hermit ถอยออกมาทีนี้ถอยออกมาเพื่อมาหาคำตอบด้วยตัวของคุณเองถามใจของตัวเองลึกๆอะไรคือสิ่งที่คุณตัวเองต้องการความรักเนี่ยมันเหมือนมันต้องคุณต้องมองมุมมองของชีวิตเนาะใช้ปรัชญาชีวิตเยอะๆนะคะหรืออาจจะอ่านบทความที่ทำให้คุณได้คติสอนใจ มีมุมมองอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับความรักก็จะดีนะนี่คนโสดเนี่ย จะมีคนเข้ามาไหมคะความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคุณจบอะในเมื่อคุณจบกับสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่มันค้างอยู่ในใจเนี่ย จะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาไหม เพราะมองว่าคุณไม่เปิดใจหรอกคุณกำลังอยู่กับครอบครัวกำลังให้ความอบอุ่นกับคนในครอบครัวมากๆไม่ว่าจะเป็นลูก นะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่เพื่อน หันหลังมาให้กับสิ่งที่ยังเหลืออยู่นะคะไม่ให้ความสัมพันธ์แบบนี้คุณก็มองว่าจริงๆแท้จริงแล้วมันเป็นอะไรที่คุณมีความสุขกับการมีความรักแบบคู่รักคุณอาจจะได้ความรักจากคุณแม่เนาะญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง พยายามบูสต์ความรู้สึกของคุณขึ้นมานะคะทีนี้คนโสดเนี่ย ถ้าจะเป็นคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณก็จะมีแต่คนเก่า ที่เขาไม่ยอมจบอะยืดเยื้อกันอะ เรามาเล่นกับความรู้สึกของคุณพอคุณจะตัดใจปุ๊บ ก็มีบางอย่างที่เขาทำบางอย่างขึ้นมาแล้วก็ทำให้คุณนะคะ พยายาม กลับมาแล้วคุณก็หนีไปจากเขาไม่ได้ มันก็จะเป็นวัฏจักรวนเวียนยังห่วงกัน นี่สิ่งเดียวที่จะทำให้คุณหลุดพ้นจากตรงนี้ได้นะคะ คือการหันหน้าเข้าสู่ทางธรรม ไม่ได้ใช่บอกว่าจะต้องไปบวชอย่างสุดโต่งขนาดนั้น เพียงแต่ว่า หาพื้นที่สงบ ลองสวดมนต์ ลองแผ่เมตตาหรือทำอะไรที่มันเป็นกิจกรรมในเรื่องของศาสนา การปล่อยวางทำให้คุณรู้สึกดีมากยิ่งขึ้น เพราะตอนนี้คุณกำลังสับสนนะ อารมณ์ของคุณมันปั่นมาก ปั่นป่วนนะคะ ไม่รู้ตัวเองจะต้องเป็นยังไงกันบ้าง จะต้องอยู่ยังไง คือคุณสับสน คุณไม่รู้คุณจะแก้ไขตรงไหนก่อน จริงๆปมของปัญหาของคนที่โสดมีอย่างเดียวคือ มันยืดเยื้อเองนะคะ คุณยื้อความสัมพันธ์เอาไว้เฉยๆ ถ้าคุณเดินถอยออกมาสักหนึ่งก้าวนะ แล้วเข้าสู่ในเรื่องของธรรมะ ศาสนา หรือไปทำกิจกรรมการกุศล ไปทำอะไรที่มันเป็น charity เป็นการวิ่งก็ได้นะ ที่ต้องวิ่งเพื่อการกุศลไปพบเจอคนอะไรใหม่ๆ คุณจะได้มิตรภาพเพิ่มอ่ะ แล้วคุณก็จะไม่ได้มองว่าความรักมันจะมีอิทธิพลกับคุณมากขนาดนี้นะ คนโสดนะ เอามองว่าไพ่พระนี่แบบ โห คุณปงมาก ไม่เอาแล้ว ขออยู่โล่งๆว่างๆ ใจสงบสงบ เพราะคุณเหนื่อยมามากพอสมควรแล้ว ก็เลย หันหลังให้กับความรักไปเลย อยู่กับตัวเอง อยู่กับสิ่งที่คุณกำลังโฟกัสคือเรื่องงาน มองถึงอนาคตแบบระยะยาวนะคะ ตัดสิ่งที่ทำลายสมาธิของคุณออกไป อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมความรักของราศีมีนลัคนามีนนะคะ ก็ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามนะคะ ก็ท่านใดที่สนใจดูดวงส่วนตัวมานะคะ ก็สอบถามรายละเอียดเช่นเคย แต่จะมีการตอบไลน์ช้าเนาะ เพราะว่าปริมาณลูกค้าของอ้อค่อนข้างจะเยอะมากๆเลย เต็มทุกวันนะคะ แต่ก็ไม่ได้รอคิวนานมากเนาะ แต่ แค่จะ accept friend ในไลน์ช้านะคะ ประมาณนั้น แล้วก็ท่านใดที่ยังสนใจในเรื่องของการ บริจาคสร้างสำนักสงฆ์วัดบ้านไร่สแกกรองที่อำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมานะคะ คุณก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ เป็นมหากุศลครั้งใหญ่ในชีวิตเลยที่ได้บุกเบิกสร้างวัดขนาดนี้เนาะ แล้วสุดท้ายแล้วค่ะ ก็คือ ใครที่สนใจเรียนดูดวงไพ่ทาโร่กับอ้อนะคะ เปิดสอนในวันที่ 30 31 มีนาคมนี้นะคะ สนใจก็มาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ ก็รับจำกัดค่ะ ใกล้ชิดกันสุดๆเลยรอบนี้ เจอกันอีกทีใน เดือนเมษายนค่ะ ลัคนามีน ชาวราศีมีน สวัสดีค่ะ